เรื่องวุ่นๆ ของสามก๊กฉบับย่อ มีโจโฉเลวตัวพ่อจับฮ่องเต้ไว้ แล้วแอบอ้างราชโองการรังแกใครๆ เบื้องหลังร้ายต่อหน้าพูดดี นี่แหละพวกมัน บอกรักชาติต้องปกป้องผืนแผ่นดิน มันหากินโหนฮ่องเต้แม่งเท่ชิบหาย หาสาวงามมาบำเรอให้เจ้านาย กักขังไว้ให้นกอยู่ในกรงทอง สุมาอี้แอบซ่อนกลอุบายไว้ นายตายใจมันก็ก่อรัฐประหาร ก่อกบฏได้เป็นใหญ่สืบสันดาน รัฐประหารรังแกผู้หญิงเก่งจริงๆ นะมึง ส่วนเล่าปี่ดีแต่พูดวาทกรรม ยืมเกงจิ๋วเมืองสำคัญก่อนได้ไหม เขาให้ยืมมึงไม่คืนไอ้งามไส้ ตบัดสัตย์มึงจังไรเหมือนใครกัน พวกอำมาตย์กินเบี้ยหวัดของแผ่นดิน ต่างโกงกินไม่มีเหลือความซื่อสัตย์ เป็นที่มาของสามก๊กเห็นได้ชัด เลยยกทัพซัดกันนัวสุดจะชั่วจริงๆ ยุคสามก๊กประหนึ่งว่าโจรเลี้ยงโจร รวมคนโกงใช้เล่ห์กลแย่งเก้าอี้ พี่ฆ่าน้องเพื่อนฟ้องนายบรรลัยสิ้นดี เพื่อเก้าอี้ข้ามหัวกัน ดูแล้วมันมันจริงๆ อ่านมาได้แค่ครึ่งทางชักกังวล ประเทศกูก็มีคนฉ้อฉลแบบนี้ หมาล่าเนื้อรุมกินเหยื่อเงินภาษี เหล่าอำมาตย์ตัวอัปรีย์ สามก๊กเล่มนี้ยังอาย